ตุ๊กแก มันมาได้ยังไง
ฮะ
ณชาคิงคองมันมาไล่ณชามาแล้วเนี่ย
ลูกตาล
โอ้ เดี๋ยวจะพาณชามาเดินคาเฟ่ต้นตาลแถวปทุมธานีนะครับ คาเฟ่ที่นี่สวยมาก มีต้นตาลเยอะทีเดียวแหละ ดูสิ แทนไปนี่โอ้โหมีแต่ต้นตาลนะดู นี่มีต้นกล้วยด้วย <laughs> ต้นตาลนี้น่าจะอยู่สักประมาณ หลายปีนะ40-50 ปีนะครับ มันนานมากแล้วแล้วเขาปลูก
Okay.
ต้นข้าวทำเป็นคาเฟ่สวยดีนะ ไปณชาไปดูลูกตาลกับพ่อเร็วนี่ลูกตาลเต็มเลยเห็นเปล่า เห็นหรือเปล่าลูกตาล ลูกตาลเพียบเลย
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
ใช่ลูกตาลหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมทำอะไรอ่ะ
ผลักต้นตาลแล้วลูกตาลมันตกลงมาไหม
ผลักต้นตาลสิผลักต้นตาลสิ
ผลักสิผลักสิไหนผลักสิ ผลักแบบไดโนเสาร์ให้ลูกตาล
โอ้
แรงมาก
นี่คือลูกตาลนะครับ ใครไม่เคยเห็นดูใกล้ๆได้เลยสีดำสีอะไรนะจ๊ะลูกตาลสีอะไร
สีดำ
สีดำ
มันมีอะไรคันอยู่
ฮะ
มีอะไรคันอยู่
แมลงอะสิแมลงก็คลานบนลูกตาลเป็นธรรมชาติลูก โอ้
นุชลาผักไปดู
ผักลงมาผักลงมา ว้ายมันโดนพ่อ <laughs> นี่คิงคองมันอยู่ในปากกล้วยเนี่ยเห็นไหม นี่อยู่ฝั่งขวามือเนี่ยคิงคองอยู่ในปากกล้วยเนี่ยณชาคิงคองมันมาไล่ณชามาแล้วเร็วเร็วคิงคองมาเร็ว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 เลยเร็วเร็วเลยคิงคองมาตัวดำปีเลยเร็ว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 โอ้ยปลอดภัยยังปลอดภัยยัง ดีนะไม่มีลวดหนามดีนะไม่มีลวดหนามกั้นเราไว้นะไม่งั้นมันออกมาแน่ เห็นไหมนี่เห็นเปล่า
ยุนั้นอยู่ไหน
นี่ลวดหนามนี่เห็นเปล่า
น้ำอยู่ไหน
รอดแล้วนะรอดแล้วนะ
นู่น โหมีอะไรบ้างนะชาลองดูสิกลางทุ่งนามีอะไรบ้างคะ
มีหาดทรายงาม
มีหาดทรายงาม
หาดทรายงาม
ทุ่งนามีหาดทรายงามมาจากไหนเนี่ย
ฮะเอ็งมาจากดาวดวงไหนเนี่ย
มามีหาดทรายงาม
โอ้ไหนพ่อดูซิมีอะไรบ้าง ต้นตาลสวยๆมีเป็นร้อยต้นเลย
อยู่บ้าน
ณชาเห็นนกหรือเปล่ามีนกไหม มีนกไหมอ่ะพ่อดูช่วยพ่อหน่อยมีนกไหม
มีนกไหมบอกพ่อสิ
มีนกไหมคะ
นี่บินด้วย
โอ้นกบินว่อนๆเลยเหรอไหนโอ้จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วยนกบินว่อนเลยนะ แต่มีตัวอะไรอยู่บนต้นนี้ ตุ๊กแก มันมาได้ยังไง
ฮะ มันตามณชามาหรือเปล่าเนี่ยนี่ไง
ตุ๊ก แก ไปดีกว่าแม่ไม่เอาไม่เอาตุ๊กแกกลัวกลัวกลัวตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย
อ๋อ ใหญ่ด้วย ไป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  ตุ๊กแก
มีไหมตุ๊กแกตุ๊กแกยังอยู่ไหมตุ๊กแกยังอยู่ไหม
ตุ๊กแก มีไหม
ยุบตุ๊กแกไปแล้วตุ๊กแก
ตุ๊กแกไปแล้วใช่ไหม
ยุบตุ๊กแก
โอเคโอเคคุยกับพ่อตุ๊กแกไปยังมาดูสิ มาตุ๊กแกไปยัง
ยังไม่ไป
ยังไม่ไปตุ๊กแกมันเกาะที่ไหน
ยังไม่ไป
ตุ๊กแกมันเกาะที่ไหน
ไอ้ตุ๊กแกยังอยู่ตุ๊กแกยังอยู่
ตุ๊กแกยังอยู่เลยตุ๊กแกมีกี่ตัว
ดู
10 ตัวเลยเหรอโอ้ยตัวใหญ่นะไปไหนไปไหนครับไปไหน โอ้ นักแสดงหิวน้ำนะครับนักแสดงหิวน้ำ ทำอะไรนะครับทำอะไร ทำอะไร